สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม The Fifth Ark ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนวแอคชั่นยิงซอมบี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย iOS เปิดให้โหลดบนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีภาษาไทยในเกมด้วยนะ แต่ Android เนี่ยยังไม่มานะครับในส่วนของสโตร์ไทย แต่มันมีบนสโตร์นอกมาสักพักแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดหรอกนะครับ แต่ว่าสโตร์ไทยเนี่ยมันเพิ่งจะมาลงนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าสโตร์ไทยเล่นได้เฉพาะ iOS นะ ส่วนเอ่อ Android เนี่ยยังไม่มาบนสโตร์ไทย แต่สามารถโหลดเล่นได้บนสโตร์นอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในตัวเกมกันนะครับ ก็กดเข้าเกมไปเลยเซิร์ฟเวอร์เกมเนี่ยมีให้เราเลือกหลายเซิร์ฟเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูเนาะนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะอยู่ที่เซิร์ฟ สิบหก เมื่อกี้นะครับอ่ะเข้ามาด้านหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ในส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราไปเปิดกาชาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีบาร์ด้วยนะ มี arena ด้วยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับ ระบบตัวเกมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะผมเนี่ยเล่นมาถึงแค่เลเวลเจ็ดเท่านั้นนะครับ ก็จะเปิดระบบบางอันเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรง World ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของ World นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งจะมีพื้นที่เนี่ยให้เราได้ทำการแบบว่าเอ่อเจอกับซอมบี้นะครับ ผ่านดงผ่านด่านไปนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยนะฮะ เราสามารถที่จะไปสู้กับตัวซอมบี้ได้เลยนะครับผม คือในส่วนของการต่อสู้เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ บางอันก็ให้ไปช่วยตัวประกันทำนู่นนี่นั่น เออ นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ทำตามที่ quest ตัวเกมมันบอกกันละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดเข้ามาลองสู้ดูนะครับ อันนี้นะ อ่า กดเข้ามาเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดท้าทายเลยนะครับ เมนูบางอันเนี่ยมันอาจจะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ยังไม่ไทยซะทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นแบบว่าเอ่อให้เรามาจัดในส่วนของฮีโร่ลงไปต่อสู้ครับ ซึ่งมันจะมีฮีโร่หลักแล้วก็มีฮีโร่สนับสนุนนะครับ ฮีโร่สนับสนุนอีกตัวหนึ่งเราสามารถเอาลงได้ตอนเลเวลสิบสองนะครับผม เออ นะ ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนตัวฮีโร่ได้นะครับ นี่เห็นไหม เราเอาฮีโร่ตัวที่แบบเจ๋งกว่าเดิมลงไปได้ด้วยนะครับผมเนี่ย อย่างเช่นเอาตัวนี้มาแทนเห็นไหมฮะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบทำการอัพกงอัปเกรดนะครับในส่วนของเลเวลฮีโร่นิดนึงนะนะครับ อันนี้เนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ลงก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เลือกแล้วก็กด go มา แล้วก็กด start นะครับ นี่ ในส่วนของระบบการต่อสู้นะ ตอนนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นว่าจะมี auto นะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะครับ ก็คือต้องแบบกดเล่นกดต่อสู้เองนะครับ นี่ฮะ ลงมาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวละครหลักของเรานะครับ แล้วก็จะบังคับได้ ส่วนตัวที่เป็นแบบเออเนี่ย ตัวสนับสนุนเนี่ย มันก็จะมาช่วยเราโจมตีนะครับ เออ โอเค มาเลยฮะ เขาจะให้เราทำอะไรแถวนี้ โอ้ ซอมบี้มาแล้วนี่หว่า โอเค นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ โอ้ย เอาเรื่องอยู่นะซอมบี้นะครับผมโอเคตัวสนับสนุนช่วยเราได้ครับ โอเคอย่าให้มันมาบุกฐานเราแล้วกันนะฮะก็ปล่อยสกง skill ปล่อยอะไรไปนะครับมันจะมีให้เราใช้อยู่นะฮะ โอเคสวยงามครับผมมาซอมบี้มาแล้วครับเราต้องมาป้องกันแถวนี้ครับ นี่แน่นี่แน่ โอเคยิงไปภาพเกมก็ถือว่าสวยดีนะครับคือมันจะเป็นแบบเกมมุมมองด้านบนน่ะนะนะครับใครที่แบบชอบเกมแนวแบบว่ายิงซอมบงซอมบี้นะครับเกมนี้น่าจะตอบโจทย์คุณเลยนะฮะเอออ่ะโอเคมายิงซอมบี้ได้ไปทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวแล้วครับ นี่แน่เอ้ย ตูมนี่แน่มันจะเป็น combo เนาะที่มันนับนะครับในส่วนของการยิงซอมบี้นะ ปึ๊บนี่ อ่าหลังจากที่อัปเกรดในส่วนของตัวฮีโร่นะครับรู้สึกว่ามันจะเก่งขึ้นนะ ก่อนหน้านี้ผมอัปเกรดไปแล้วนะครับนี่แล้วก็สู้เสร็จเรียบร้อยอ่าบรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าสู้เสร็จแล้วก็จะได้ของรางวัลมานะครับมี อี เอ็กซ์ พง อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นะครับผมโอเค มากลับมาที่หน้าตรงนี้นะครับอ่าในส่วนของรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมพอเราทำ quest อีกอันนึงเสร็จนะครับมันก็จะมีให้เรามารับต่อนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่มีแล้วก็เราสามารถที่จะแบบใช้โดรนนะครับสกงสแกนได้นะนะครับผมเอ่ออย่างเช่นเนี่ยเรากดเข้ามาตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มาทำการแบบว่าสแกนหานะครับเนี่ยสมมุตินี่ครับกดสแกนไป นี่เอาโดรนมาสแกนแบบนี้นะครับผม เผื่อบางทีเราแบบเจอของอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมอย่างนี้ครับสแกนเจอแล้วฮะแล้วก็มีศัตรูมาเพิ่มด้วยนะครับโอเคนี่อันนี้คือเราได้ของมานะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเอ่อไปสู้อีกสักด่านแล้วกันนะครับอันนี้ลองดูว่ามันจะเป็นไงนะครับไปกดเลยครับไฟเลยครับผม นี่ลุยครับผมดูดิตัวละครมีหลายตัวนะครับไม่ได้มีแค่อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมค่อยพาไปเปิดกาชานะครับอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับออกมา นี่ อันนี้คือเหมือนแบบเอ่อมาทำภารกิจอีกอันละนะครับเห็นไหมมันจะมีภารกิจหลายแบบนะครับให้เราทำนะฮะโอ้โหเจอบอส รอบนี้เจอบอสโอ้โหบอสเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยบอส จัดไป นี่เนี่ยโยนระเบิดอุ้มเออ จะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะครับงานนี้เฮ้ย โยนระเบิดโอ้ยยังโยนไม่ได้อุ้มมามาเจอเราดีกว่านะครับอย่าไปทำผู้ช่วยเรา ผู้ช่วยเราจะตายแล้ว <laughs> นี่แน่ บอสเหรอนี่แน่ เดี๋ยวพอเราสู้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นขีดเหลืองๆนี่ป่ะนะครับที่มันกำลังแบบมีการชาร์จนะครับใกล้ๆเต็มแล้วนะฮะแล้วก็จะสามารถที่จะแบบเรียกในส่วนของเอ่อปืนอีกอันนึงนะครับมาช่วยเรายิงได้นะครับผมอืมคิดว่าตัวละครแต่ละตัวมันน่าจะมี skill ที่ไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะเรียกปืนออกมาแบบนี้นะครับ ตูมเรียบร้อยนี่พอเอาปืนออกมาแบบสู้โคตรเร็วนะครับผมเรียบร้อยเลยอ่ะกดข้ามไปในส่วนเนื้อหาตรงนี้นะครับนี่สู้เสร็จแล้วแต่ว่าผู้ช่วยตัว support ดันตายซะงั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะนี่ของรางวัลเพียบเลยนะครับเรียบร้อยอืม บรรยากาศโดยรวมของตัว gameplay การต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมนูหลักกันก่อนนะครับอ่ะเอ้ยมาดูอันนี้ก่อนละกันนะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามาเปิดกล่องตัวนี้ได้ด้วยนะนะครับเวลาเราสู้อะไรเงี้ยนะครับผมเออเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมนูหลักนะครับอ่ามานี่ครับมาหน้าเมนูหลักทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะพามาเปิดกาชาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมากดตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เออผมมีอยู่ยี่สิบสองใบนะตอนเนี้ยนะครับลองเปิดดูผมจะได้อะไรนะฮะเฮ้ยเหมือนจะมีสีทองทองด้วยแดงๆอะไรสักอย่างโอ้มาแล้วโอ้ระดับ C แหมเอาซะเราตกใจเลยระดับ B ครับระดับ B ระดับ B นี่มาแล้วโอ้ยสุดยอดไปเลยฮะเหมือนจะเป็นตัวที่มันอยู่ในหน้าปกด้วยนะนี่ระดับ S สวยงามโอเคนอกนั้นระดับ C หมดเลยฮะแล้วก็มีระดับ B โอเคครับเรียบร้อยนี่พลังเพิ่มเติมขึ้นมาเปิดอีกหนึ่งรอบครับผมนี่แน่เอาให้หมดโอ้นี่ชื่อขึ้นเลยนะเนี่ยเห็นป่ะ <laughs> มันบอกว่าเปิดได้ S Rank Hero นะครับนี่ตัวนี้น่าจะดีว่ะโอ้ยระดับ A อ๋อระดับ A มันก็แนะนำเหมือนกันนะครับระดับ C หมดเลยนอกนั้นมีอีกป่ะระดับ B C C น่าจะหมดแล้วนะครับอ่ะโอเคได้ประมาณนี้นะครับผมเออยังไงก็มาลองเปิดดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากจะเปิดอีกนะจะต้องใช้ สองพันเจ็ดร้อย ทองนะครับในการเข้ามาเปิดนะครับอืมต่อไปก็จะมีบาร์มี arena นะครับเปิดอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ตัวฮีโร่ที่เราได้มานะครับมันก็จะอยู่ในนี้ครับนี่กดเข้ามาดูฮีโร่นี่ฮะระดับ S นะครับลองเลือกนะอ่าพอเราเลือกฮีโร่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดเข้ามาที่ตรงฝึกตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ทำการอัพกงอัปเกรดเลเวลได้เห็นไหมนี่ครับอัพเข้าไปนะแล้วก็มีแบบว่าให้เรามาทำการเสริมโกงเสริมแก่งอะไรได้ด้วยนะครับอืมเดี๋ยวเอาตัวฮีโร่ที่อย่างเงี้ยฮะเนี่ยเราสามารถเอ่อแบบตรงนี้ครับใส่อุปกรณ์อุปกรณ์ให้เขาได้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีอุปกรณ์ให้ใส่นะอย่างเช่นตัวนี้ฮะนี่อันนี้คือมีอุปกรณ์ให้ใส่แล้วก็ใส่ได้เลยป้าบเข้าไปนะอ่าความสามารถของตัวฮีโร่ตัวนั้นๆก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับผมอืมตัวนี้ก็อัพได้นะเนี่ยนี่ฮะก็อัพไปอ่าอันนี้คือมันจะอัพไม่ถึงสิบละนะครับผมนี่มีเสริมแกร่งตรงนี้ด้วยครับนี่จัดไปฮะเสริมแกร่งเข้าไปนี่ปึ๊บอ่ะหมดแล้วนะครับมันก็จะบอกนะครับว่าเราจะต้องไปหาของได้จากไหนนะครับเนี่ยมันก็จะบอกชัดเจนเลยนะครับก็ไปตามตรงนั้นเลยนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยในส่วนของตัวฮีโร่นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีอันนี้เป็นกระเป๋านะครับแล้วก็มี quest ตรงนี้นะครับอ่า quest ไหนเราทำสำเร็จนะครับแล้วก็มากดรับของรางวัลได้เลยนี่มารับกล่องเปิดกล่องอะไรก็ว่าไปโอ้ level up แล้วฮะนี่ครับแล้วก็ quest อันนี้อ่ะกดรับไปเลย นี่แน่อ่าโอเค เรียบร้อย ของเพียบนะครับ มีของแจกเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือนะ เป็นคู่มือแบบว่าเออแนะนำนะครับว่าเราทำอะไรสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็มารับตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับ เป็นแบบเอ่อ quest หลักๆต่างๆนะครับ ที่จะให้เรามาทำในส่วนตรงนี้นะครับผมอืมก็เอ่อตัวเกมเนี่ยคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันยังมีอะไรอีกเยอะแยะนะ ที่ผมยังไม่ได้แบบปลดล็อกแล้วก็ยังไม่ได้รู้นะครับ มีไอ้ตรงส่วนประดิษฐ์ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเออเราเอาของที่เรามีเราสามารถมาทำการประดงประดิษฐ์อะไรได้ด้วยนะครับอะลองดูดิประดิษฐ์เนี่ยอย่างนี้เอาไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวต้องใช้ของเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเราต้องมีของก่อนนี่หว่านะครับ มีไม่พอเอออ่ะอันนี้ได้นะครับ ผมก็ผลิตไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็โหลดได้เลยลิงก์โหลดใต้คลิปด้านล่างนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งว่า Android ยังอยู่บน store นอก แต่ว่า iOS เนี่ยมา store ไทยแล้วนะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยเนาะนะครับ ไปละฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันครับ สวัสดีทุกคนครับผม